ตอนนี้เราเข้ามาที่ขนส่งสีแล้วครับเพื่อนๆ เราจะ เอ่อเข้าซองเลย เตรียมเอกสารเตรียมเงินนะครับ เตรียมเอกสารเตรียมเงิน อ่ะต่อแถวต่อแถว อ่ะ รถกันหน้าเขายื่นเอกสารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ อ่ะตอนนี้ป๋าจอร์จอินดี้จับเวลานะครับว่า ล้อต่อขยับล้อต่อภาษีที่ใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้ใช้เวลาไม่นานเพื่อนๆโอ้ไม่เกินไม่เกินห้านาที เราเข้าต่อ เดี๋ยวเราได้ป้ายวงกลมเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทเพื่อนๆ ต้องเตรียมตังมานะครับเขาไม่มีสแกนนะครับ โอเค เอกสารออกมาแล้วผมกำลังฉีก ป้ายวงกลมนะครับปีละครั้ง อันนี้ก็สะดวกนะครับขยับล้อต่อภาษี โอเคเรียบร้อยตังทอนเรียบร้อยป้ายต่อภาษีมาเรียบร้อยเพื่อนๆอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับมาแล้ว โอเค ขยับล้อต่อภาษี โอเคขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆติดตามชม บาย